stream YouTube เหมือนเดิม
I got you.
All stations, this is Shadow zero one. Deployment to the war zone has been authorized.
Get ready to jump. Five seconds.
Resurgence. Survive and your team can redeploy. Eliminate targets to bring them back faster. Your team leader. Set a drop point for your squad, soldier. Enemies are dropping into the area.
ไม่มีปืนใหม่ดอก
Watch the skies.
ไหนเอาวะ
Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
อะไรนะพี่อยากเล่นอะดิ
อยากเล่นปืนใหม่
<laughs> เดี๋ยวซื้อให้ แต่ผมไม่ได้เอาเป็นกระบอกหลัก ต้องหยิบจากโหลดอะ ซื้อโหลดแล้วนะ
Positive I D on the bounty targets. Hunt them down.
ซื้อโหลดก่อนค่อยไปบอกอีกพันหนึ่งเฮ้ย ไอ เอส โอ สี่ เล่น ไอ เอส โอ แล้วกันบัตรมาขนาดนี้บนหรือล่างวะ
อืม
เอ้ยส่วนกูโดนตัวอะไรยิงนะกูโดนแป๊บซี่หกร้อยมิล
Down to you, soldier. Stay sharp.
<laughs>
ไอ้เหี้ย The fuck
ทำไมมองไม่เห็นมันวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่ก็โผล่มา
ทำไมมันเอาพุตแค่เจ็ด
Gear up fast, we're about to get evil. Enemy soldier incoming. All stations, we are green to go. Stand by for deployment.
แมชคุง มัสเซิลพี่ได้ดูบ้างไหม
มาเฟิร์น
เออ
อืม
ไม่ได้ดูอ่ะ
Resurgence.
แล้วชื่อนี้ได้ มาไงนะ
Stay alive to keep your squad in the fight.
มันชื่อมา เฟิร์นเหรอ
เออก็ถ้าถ้าถ้าเขาอ่านจริงเขาก็ อ่านกันมัสเซิลกัน
Set a drop point for your squad, soldier.
อ่าพี่อ่านว่าอะไร
หมายถึงอะไรวะ
อ่านเมะอ่ะ ไอพี่
ไม่เรื่องไอ้มัดคุงเนี่ยเหรอ
เออ
อ๋อดู แต่ตอนนี้ไม่ได้ดู
พี่อ่านมันว่าอะไรตอนแรก
ดูไปแค่ซีซั่นแรก
ผมยังไม่ได้ดูเลยยังดูไม่จบเลย
Armor here.
ดูถึงไอตอนที่ไอตัวผู้หญิงมันโดนที่มันเป็นคล้ายๆคล้ายๆเป็นหุ่น หุ่นหุ่นไม้อะหุ่นเชิดอะ
Fire!
ไปแค่ถึงตอนนั้นอะ
เออ กลายเป็นผี
Molotov, look out!
เดี๋ยวกันกูกลัวตาย
Planting mine.
ถึงข้างอ่ะ นี่ อาร์ บี เค แต่งแบบนี้กูไม่ได้เห็นมานานขนาดไหนแล้วนะ แต่ภาคสองอะว่าโซน
Come on, Brad,
Mark remaining operators from that
sides! Almost came for a
อุ้ยลืมปั๊มสติม
squad. Hunt them down.
Medical aid! First one, let's get you on your feet.
สวม
หมอบชุบไม่ได้อีกเหรอวะ
ได้เนี่ย พี่
Enemies are dropping into the area.
แต่มันต้องใช้เทคนิค
Watch the skies.
หรือกูไป มันไปตั้งอะไรไว้แล้วมัน
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
ตอน ผมไม่ได้ตั้งเลยพี่ลองล้ม เลย
Get hunting.
โอเค
อะไรวะ เฮ้ยฝั่งตรงข้ามอ่ะเอ้ยเอ้า
<laughs> เห็นแล้วโอ้ยกด reload ทำไมน่ะ
Throwing Semtex!
วิ่งไปซ้าย
ก็แตก นี่แน่นี่แน่
พี่มาเกาะสองเนี่ย
Armor pouch marked.
เฟรมแอบร่วงนิดนึง เออลองเปิด ดี แอล เอส กัน เออลอง เอฟ เอส อาร์ สามหน่อยเพิ่งมาไม่ใช่หรอ
Dropping ammo here.
มันก็ไม่ต่างอะไรจาก เอฟ เอส อาร์ สองเลย
Your squad made it to the safe zone.
ระบาดปีใครทิ้งมัน
มันต้องใช้กับ เอ เอ็ม ดี ว่ามันถึงจะแบบ แตกต่างอะ
อืม ผมว่าไม่มั้งลอง frame gen หน่อยดิ โอ้ โอเค frame gen ดีกว่า NVIDIA เยอะ <laughs> โอ้เฟรมขึ้นชิบหายเลยอะพี่ ลองดิ
ไอ้ เอ เอ็ม เอส
อุ้ย เดี๋ยวนะ อุ้ย ต้องใช้เป็น upscale ด้วยเหรอ
Got a loadout drop inbound.
Quality เอ้ยเงาใครอะเฮ้ย โอ้ยโดนดักไอ้เหี้ย
โอ้ย
มันจะแบบภาพ
It's a valiant effort. Keep your head up. Return to base for debrief.
เชล
บุคคลปริศนา
โรงเรียนมหาเวท
โอ้ยมันเอา อาร์ พี เค ยิงอ่ะ
แล้วกูตายอย่างเงี้ยมันลื่นหมดเลยอะ
ของดี
จริงๆเกมมันยังแก้ระบบเรื่องการค้างไม่ได้ไม่ยังไม่ได้ใช่ไหมเวลากดออกอะ
ใช่
เออวันนี้ผมเจอโปรด้วย
เออโปรเลยอ่ะ
อืม นะ แต่โปรมันเหมือนจะใช้ M Assist เอ้ย M Lock ไม่เป็นนะ แบบมัน
พอแล้วต้นไม้ไม่เล่นละ
มันมองขึ้นฟ้าพี่ แล้วมันยิงมันมองขึ้นฟ้าอย่างเดียวแต่มันยิงไปแล้วก็สุนเข้าผมอะ แต่เป้ามันไม่ได้ล็อกนะ
<laughs>
Uh, we can do this the hard way or the harder way.
It's okay. Mm-mm. It's okay. Take care. Feeling good like I should.
เดี๋ยวนี้กู
You're walking around the neighborhood. Feeling best. Now I stay like a sunshine on Saturday. เอเอโอเอ Feeling good like I should.
ไหนก็ชูด
Check your gear and weapons. We'll be deploying shortly. Enemy soldier incoming.
เฮ้ย ไก่อาร์ทั่วแมปเลยวะพี่เชอ
แน่นอน
Taking fire!
ส่วนไฟก็เช่น เดียวกัน
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Stun grenade out!
Enemies dropping into the A O.
Got contact!
โอ้ ปืนอะไรอ่ะ
เฮ้ยเมาส์กูหลอนจัด
เป็นไง
Don't shoot at friendly! Ah, wrong target! Check your fire!
อุ้ย เมาส์
เต็มห้องนะ
เมาส์เป็นไร
มันแหลกๆอ่ะ
เปิด frame gen อยู่ไหม
All stations, we are green to go.
อืม
Stand by for deployment.
ไม่ได้เปิด
นี่ก็เมื่อวานแล้ว
เปลี่ยนเมาส์เลย เมาส์มีปัญหาต่อ ลองปรับ rolling rate เหลือสักพันเฮิร์ตซ์อะ แล้วก็ห้าร้อยอะ
Resurgence. Survive and your team can redeploy. Eliminate targets to bring them back faster.
ส่งข้อมูล แบบ
Mark a drop point for your squad
เมาส์มันส่ง ข้อมูลมนุษย์แม่งมันไม่รู้สึกหรอก
and lead them in.
ถ้าลงเมาส์กูอาจจะ
ทำเป็นการตลาดฮะ
ถ้าลงเมาส์กูอาจจะ
ไม่น่าเกี่ยวกับแผ่นรองเมาส์นะ หันแล้วมันหน่วงเหรอ delay หรือว่าอะไร
Enemy soldier incoming.
ไม่รู้ว่ามันแปลกๆอะ
ไม่น่าเป็นที่
มันคิดไปเองหรือเปล่าวะ
เอออาจจะเป็นอย่างนั้น แต่ไม่น่าเป็นที่แผ่นรองเมาส์
อะไรคิดไปเอง แต่เมื่อวานนะแหลก แม่งแบบหันไม่ไป
Armor plate here.
เฮ้ยเสียงคนสไลด์วะตึกนี้ปะเฮ้ยนู่นตัวหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ โอ้ยมันยิงกู
Confirmed.
Enemy K I A!
We located the rest of them.
Wrong target! Check your fire!
แล้วตีนนตายยัง
ได้ไปตัวเดียว
อยู่ไหน
มัน มันเห็นตัวเดียวอะน่าจะเพิ่งโดดมา
Loadout drop headed your way.
อืม
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
พวกกูยกเมาส์แน่เลย
ยิงเลยยกเมาส์
เออยิงแล้วยกเมาส์เฉย
บ้า เฮียมันเคยเห็น
Gas is moving. Friendly Guardian is active. Your squad made it to the safe zone.
ลงมาเล่นล่างนะ เข้ามา
Friendly.
Down to you, soldier. Stay sharp.
Squad
Confirmed, and we located the rest of them.
<laughs> นรก มันกลับมาแล้ว
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
นรกมันกลับมาแล้
Get hunting.
ว
Our Guardians lost power. Friendly loadout drops on the way.
ไม่ใช่ว่านรกมันกลับมาแล้ว
โอ้ my god bro
เอ้าปืนโหลดนี่ไงพี่เอาไปดิ
There's a custom weapon.
เฮ้ยดีโอ้ยอีแรงจัด
นี่เหรอ
นี่
Wrong target! Check don't shoot at friendly!
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Hostile eliminated!
เฮ้ยเฟรมร่วงเหลือร้อยเราตีมไปด้วยเล่นไปด้วยอะ
Twenty-five are left. Stay sharp out there.
ผมเลือก encode ผิดป่าวะเฮ้ยมันมีตรงนี้ด้วยเหรอเพิ่งเห็น
Sniper rifle marked.
ขึ้นข้างบนดีกว่า
X P multiplier deployed.
เอ อ เมาส์หลอนจริงวะ เมาส์แหลกจัด
เปลี่ยนเมาส์เลย ไม่ได้จอยกันอะมาเล่นจอยกัน ลูกซองบาไลกันมันกลับมาแล้ว วันวัน
ปืนบรรลัยกัน
one shot ไม่ตายแต่โดนไฟไปก็ล้มอ่ะ
ปืนบรรลัยกัน
ก็เซโลอยู่อ่ะ
มันเป็นเพราะกูไปปรับอะไร ของ NVIDIA ด้วยป่าวะ
Requesting recon flyover.
แต่ปรับไม่ เกี่ยว
NVIDIA Control Panel อะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว มันเป็น input มาจาก เมาส์คีย์บอร์ดอ่ะ ผ่าน ซี พี ยู
Throwing a stun grenade!
เอาซ้ำนะ
อะไร
Wrong target! Check your fire!
โอ้โหมัน
Ready for action!
ยิงดีจริงๆเลยวะ
<laughs> ใช่ไหมเหมือนบาสเหมือนบาสบีเออบาสพีปะ
วัดบีแบบไม่สายอ่ะ
บาสพีแบบไม่ใช่บีหรือพีเนี่ยเฮ้ย มันต้องเป็นพีไหมเหรอ
วัดบีมัน ภาคสองนี่
Gas is
อ้าวเหรอ
พีเอ็น
closing in.
จำอ่าเออ
พีเอ็นแบทเทิลของภาคนี้นี่
เออวะเนาะจริงด้วย จำไม่ได้อ่ะ ลืมแล้วอ่ะ
ลืมเร็วลืมเร็ว
นู่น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 เห็นปะเห็นปะ
Moving to my mark. Cancel my left.
เฮ้ยทำไมกูไม่เห็นปิงอ่ะทำไมกูไม่เห็นหมาตัวเองอ่ะ
Moving.
All right, your squad's in the safe zone.
โห จุดนิดเดียวอะเนาะ ปวดแมง
เฮ้ยกด advance เลยซื้อซื้อ
พอ
อ้าว ไม่พอ
Stun grenade out!
โอ้ย
Mark remaining operators from that squad.
มาขม
Hunt them down.
ปิดไปกูก็กลับมาเล่นใหม่ได้
We can stop them together.
Moving to my mark.
เฮ้ยจะน็อกแล้วไอ้เหี้ย มันยังไม่ nerf อ่ะไอ้เหี้ยกูโดนสองนัดเกาะแตกอ่ะ
รู้จักไหมล่ะปืนใหม่อ่ะ
Time for vengeance. You're redeploying.
ปืนเก่าเราจะสู้จะปืนใหม่อะ
อุ้ย
Your squad is down. Stay alive to bring them back.
ตัวอะไร
โดนไฟ
Fire sale active. Buy station
โดนไฟ
has been reduced. twenty-five remained.
แต่ปืนโหลดหรือจะสู้ปืนแบบ
โดนไฟตาย
ใช่เราสู้ได้
ขนาดยิงหัวนะเมื่อกี้นี้
หัวอะไรหัวอะไร
โดนไฟเผาร่วงเลย เฮ้ยมันของแต่งบาสพีเหรอวะเนี่ย The Book